สวัสดีครับผมโอ้ คือไผวะเน็ตไอดอลสมัยก่อนน่ะเวลาอยู่หน้ากล้องเลยแม่งปัดผมตลอดบ่แม่นหยังดอกลมมันแรงครับหัวฟู ขับรถมานำดอกครับ <laughs> เอาโอเค มื้อนี้มาประชาสัมพันธ์งานครับงานข่าวของวัดหัวเวียงครับนะเขามีงานประชาสัมพันธ์โอ้มากับแสง ริมโขง งามขนาดเบิ่งพี่น้องเลย โอ้ยริมโขง ตอนนี้ก็เวลา5 โมงกว่าประมาณ5 โมงครึ่งเนี่ยครับโดยประมาณเนี่ยครับนะอ่ะวันนี้อาจารย์อันมาประชาสัมพันธ์งานครับ ก็จะเป็นงานของวัดหัวเวียงรังษีครับเนาะก็จะเป็นขอเชิญร่วมนะครับพิธีสมโภชพุทธาภิเษกนะฮะ พระใหญ่เพิ่นนะเห็นบ่ไปผ่านไปผ่านมาก็จะเห็นพระใหญ่เพิ่นนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับจะอ่านบ่ถูกนะครับค่อยๆไปนะครับ พระพุทธเมตตา มหามิ่งมงคลอุดมโชคนะฮะ บรรจุหัวใจบ่วง นาคบาศนะซุ้มประตูวัดหัวเวียงรังษี ชัดเจนนะครับตามนี้เลยนะครับในวันที่15 มกรานะครับ15 มกรา กับ16 มกราครับ3 มื้อเอ้ย2 มื้อนะครับ15กับ16นะครับเดี๋ยวผมเบิ่งให้มันตรงกับมื้อหยัง15กับ16 มกรามันก็ตรงกับเสาร์อาทิตย์พอดีครับ15กับ16 มกราครับตรงกับเสาร์อาทิตย์พอดีครับเป็น งานพิธีสมโภชนะครับของวัดหัวเวียงนะครับงามงามครับเดี๋ยวไปเบิ่งครับงามปานใดครับนี่ครับ ผมนี่เบิ่งแล้วนี่ครับ อาจารย์นั้นก็อยู่หน้าวัดพอดีครับเพิ่นก็จะมีห่วงครับห่วงประตูเป็นซุ้มหน้าวัดนี่ครับ ห่วงนาคบาศนี่ครับ เห็นว่าเขาเอิ้นจังซี่ว่า นะครับนะ บรรจุหัวใจ บ่วงนาคบาศนะฮะคันอ่านผิดก็ขออภัยนะครับนะณวัดหัวเวียงรังษีเนี่ยวันที่15และ16เนี่ยครับ งามขนาดครับ15 16ก็เป็นงานใหญ่อีกงานหนึ่งนะครับของอำเภอ Thatphanom นะอยู่ที่วัดหัวเวียงรังษีนะฮะนี่ เดี๋ยวผมพายางเอาไปเบิ่งนิดหน่อยหนึ่งนะครับ พอเขาส่องผ่านวงไปเนี่ยก็จะเป็นพระพุทธรูป มิ่งมงคลอุดมโชคนะครับโอ้งามครับ สวยงามครับ มาจากไหนกันครับ อุ้ยมาไกลเลย อย่าลืมนะครับวิธีสมโภชนะครับ วันที่15กับ16นี่ครับ มาสมโภชด้วยกันครับ สวยงามมากครับ สร้างเสร็จได้2 ปีแล้วเพิ่งสมโภช <laughs> นี่ครับ สวยงามครับพี่น้องครับ เป็นบ่วงนาคบาศนะฮะ พอยางไปยังหน่อยหนึ่งพระพุทธรูปก็ จะอยู่ภายในบ่วงแล้วสวยงามขนาดครับ แอดมินถ่ายรูปไปกัน เดี๋ยวนะครับ นี่ครับ สวยงามครับสวยงาม นะถอยมาจังหน่อยด้วย ถอยมาจังหน่อยนะประมาณนี้ นี่ครับ ย่างเข้าไปครับ สวยงามครับ นี่ครับถ่ายรูปไว้ครับถ่ายรูปไว้ งามขนาดครับ เรียบร้อยครับ ครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะมาประชาสัมพันธ์งานนะครับประชาสัมพันธ์งาน นะงานพิธีสมโภชในวันที่15กับ16มกรานะครับก็จะตรงกับวันเสาร์และวันอาทิตย์นั่นเองนะครับ โอเคครับ เจอกันครับวันที่15มกราแล้วก็16มกรานะฮะ ร่วมพิธีสมโภชพุทธาภิเษกพระพุทธเมตตา พระพุทธเมตตามหามิ่งมงคลอุดมโชคนะครับ ครับผม บรรยากาศริมโขงโอ้ยงามขนาดครับ เอาครับผมวันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้แล้วครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย